ไม่ว่าจะเป็นสีเงิน สีอ่อน สีไข่ไก่ สีดำ สีเขียว สีน้ำตาล กระเป๋าสะพายใส่หัวไหล่ก็ได้ หรือกระเป๋าถือนะฮะ สวยงามมาก มีการกุ้นเย็บข้างในอย่างดีนะครับ มีการซับในอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ <coughs> เราจะใช้ใส่ในเรื่องของ สัมภาระต่างๆ เห็นไหมฮะซองใส่การ์ด สามารถจะใส่ credit card ก็ได้นะครับ หรือกระเป๋าที่เราสามารถจะเก็บทะเบียนบ้านนะฮะ และพวก เอกสารสำคัญเห็นไหมฮะยังจะมีในเรื่องของกระเป๋าใส่นามบัตรต่างๆ กระเป๋าใบนี้สิครับ อันนี้น่าสนใจ สมุดธนาคารไม่ว่าจะมีกี่เล่มเราสามารถเอาไว้ในที่เดียวกันได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ book bank นามบัตรนะฮะใส่พาสปอร์ตเพราะฉะนั้นร้านนี้ก็สามารถที่จะใช้บริการเราชนะและคนละครึ่งได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเหมือนเราจ่ายแค่ครึ่งเดียว
อ้าวโฆษณา โฆษณา
อันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ได้นะฮะมีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้ลืมตาอ้าปากได้ ในยามที่โควิดเกิดขึ้นในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เป็นวันแรกซินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้ฮะตัวเฮงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับนะฮะทั้งพ่อค้าแม่ขายและผู้ซื้อ ถ้าเราอย่าลืมนะครับ ยกการ์ดสูงและทุกร้านจะมีเจลแอลกอฮอล์อยู่ข้างหน้าร้าน สามารถใช้บริการได้ ต่อให้ท่านไม่ได้ซื้อสินค้าก็ บีบนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดมือยกการ์ดสูงไว้ก่อนนะครับ แต่กับผมเนี่ยที่เป็นพิธีกรในช่วงคราวนี้ก็ต้องขออนุญาตที่ต้องดึงลงมาเพราะว่าในการพูดแล้วมันพูดไม่ถนัดนะครับ แต่เราก็อยู่คนเดียวเนาะ <laughs> นะครับเอาแล้วเรามาเยี่ยมชมร้านต่อไป อันนี้เป็นร้านกระเป๋าหนังทิปกระเป๋าหนังทิปกระเป๋าหนังเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของนำกระเป๋าหนังแท้ๆนะครับ ในการตัดเย็บลวดลายต่างๆ สีเขียวสีแดง สีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนนะสีเทานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเศษกระเป๋าหนังนะครับและเอามานำตัดเย็บกันสวยงามมากเลยครับ ดูสิครับกระเป๋าใส่สตางค์นะครับ มีทั้ง2ชั้น3ชั้นมีเย็บกุ้นข้างใน ราคา100 กว่าบาท กระเป๋าหนังวัวแท้อย่างอันนี้ฮะ ราคากระเป๋าใส่สตางค์เนอะ100 บาท อันนี้เล็กลงมาหน่อยก็80 บาท 60 บาท 40 บาท แต่อันนี้สิครับ น่าชื่นชมกระเป๋าถือของสุภาพสตรีอันนี้ใบเท่าไหร่ครับ
อันนี้1,350ค่ะ
1,350 บาท ขออนุญาตนะครับ ผมเปิดโชว์ข้างในเลยนะฮะ เปิดโชว์ข้างในให้หน่อยครับ เอาละครับ เรามาดูข้างในกันว่า กระเป๋าหนัง อย่างดีของปทุมธานีเขามีทีเด็ดอะไรบ้าง ที่ผมเห็นนี่มี1ช่อง2ช่องนะฮะ แล้วก็ช่องที่3ก็คือซิปลองรูดซิปให้ผมดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับ โอ้โห มีการกุ้นผ้าอย่างดีข้างในนะครับ มีการใส่ซับในกุ้นผ้าข้างในอย่างดี ท่านสามารถจะเก็บ นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้นะครับเป็นกระเป๋าหนังแท้ๆอย่างดีพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเรามาชมตรงนี้นะครับเอาละครับที่ร้านติดกันร้านนี้เป็นกระเป๋าหนังของจระเข้อันนี้เป็นหนังจระเข้แท้ถูกต้องไหมครับ
ครับดูก่อนครับผม ครับ
แต่ว่าท่านมาดูสิครับกระเป๋าหนังจระเข้เดี๋ยวนี้มีสี ลวดลายของกระเป๋าหนังแท้จระเข้เนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของเขาเองตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเป็นกระเป๋าหนังจระเข้แต่สามารถที่จะทำเป็นสีม่วงสีน้ำตาลสีชมพูสีส้มสีเขียวเข้มสีแดงน้ำตาลสีน้ำเงินโอ้โหทำได้ยังไงนี่กระเป๋าสตางค์หนังปลากระเบนเห็นไหมครับและเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยโอ้โหการใช้งานได้ครบเลยนะใส่นามบัตรใส่บัตรประชาชนนะฮะใส่สตางค์ได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋า หนังอีกชนิดหนึ่งเข็มขัดก็มีนะครับแต่อยากให้เห็นนะครับเพื่อกลัวลูกค้าไม่เชื่อเห็นไหมฮะหัวจระเข้น้อย <laughs> อันนี้หนังแท้ๆเลยนะครับแล้วเรามาดูตรงนี้ครับร้านทรงเดชเครื่องหนังนะฮะทรงเดชเครื่องหนังกระเป๋าใบนี้ใบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้2,500ครับ
2,500 อันนี้นะครับถ้าหลุดจากประเทศไทยใบนี้ต้องมีเป็นหลักหมื่นแน่นอนเพราะว่ากระเป๋าหนังจระเข้อย่างนี้นะครับต่างประเทศนิยมมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นของที่แพงและหายากก็ถือว่าเป็นของที่มีคุณค่าพ่อแม่พี่น้องครับอยากให้เรามาดูกันนะตรงนี้กระเป๋าใส่สตางค์ของสุภาพบุรุษเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการเย็บนะฮะขอบนะฮะซึ่งเราเป็นผู้ชายเราจะมีปัญหาเวลาที่ใช้ไปตัวนี้มันจะแตกเพราะเขาไม่ได้เย็บนะแต่อันนี้ก็จะมีการเดินเย็บเครื่องจักรนะฮะนี่ฮะทุกชายแล้วก็ในตัวที่เม้มในนี่ฮะ ทำละเอียดมากเป็นงานบรรจงปาณีตฝีมือมากเลยนะครับแล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คือดูสิครับเอามาหนังมาเย็บซ้อนกันโอ้โหเป็นลวดลายที่แปลกมากเลยนะมันน่าใช้อ่ะอันนี้แหละครับไม่แปลกใจเลยว่าเมื่อฝรั่งนะฮะ หรือว่าต่างชาติไปเห็นจะยอมรับในฝีมือของคนไทยของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับร้านทรงเดชเครื่องหนังนะครับ อยู่ณตรงนี้แล้วนะครับทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นของกินถูกปากไม่ว่าจะเป็นของฝากถูกใช้ ถูกใจของเรานะฮะยังจะมีอีกร้านหนึ่งที่พึ่งสมุนไพรนะฮะหญ้าเอ็นยืดหญ้าเอ็นยืดนี่เป็นต้นชื่อต้นไม้ใช่ไหมครับ
เป็นชื่อต้นไม้ค่ะ
ชื่อต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม
เป็นค่ะเป็นธัญพืชนะคะ
เป็นธัญพืชอ๋อ
ไม่ใช่ธัญพืชวัชพืชพูดผิดค่ะเป็นวัชพืชทุกคน
เป็นวัชพืช
ค่ะคนสมัยนี้ไม่รู้จักก็ถ่ายทิ้ง
ไม่หายทิ้งแต่จริงๆแล้วคุณประโยชน์ของเขามีในเรื่องของ
นี่แต่นี่เป็นสูตรของคนโบราณ เยอะมากค่ะ
คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดเอวปวดคอปวดหลังปวดไหล่ นะฮะนิ้วล็อกตะคริวชาตามมือตามเท้าเขามีน้ำมันนวดเอ็นยืดด้วย
ค่ะนี่น้ำมันค่ะ
น้ำมันนวดอย่างนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
120
120 บาทพ่อแม่พี่น้องครับท่านที่มีปัญหานะฮะในเรื่องของปวดข้อปวดเข่านะฮะหรือคลายเส้นลองให้มาชมร้านนี้ก่อนนะครับลองมาถามสรรพคุณและยังมีในเรื่องของขี้ผึ้งพญายอบรรเทาในเรื่องของอาการคันผดผื่นคันมดกัดยุงกัดบรรเทาอาการปวดบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อยยังจะมีสมุนไพรไม้หอมสมุนไพรไม้หอมนี่ทำไมจึงเรียกว่าสมุนไพรไม้หอมครับ
เนี่ย เป็นใช้เป็นสมุนไพร พูดง่ายๆในครัวเรือนเรานี่ค่ะ10 กว่าชนิด
อ๋อ
แล้วก็มาหมัก
ทั้งหมดใช้กี่ชนิดครับ
10 ชนิดค่ะ
ใช้สมุนไพร10 กว่าชนิดในการหมักนะฮะมาเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นขวดยาดมสมุนไพรของไทยโบราณที่คนไทยเราจะเรียกส้มมือก็ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ส้มมือแต่เป็นไม้10
ไม่ใช่
ชนิด
ไม่
เป็นไม้หอม10 ชนิดนะฮะขอบพระคุณคุณพี่มากครับสมุนไพรนะฮะหญ้าเอ็นยืดนะครับเอาเรามาเยี่ยมชมอีกร้านหนึ่งร้านนี้นะฮะบ้านสวนสมุนไพรเป็นยาสีฟันนะฮะเป็น
นะ 600 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนนทชาติแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอให้ความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ